สวัสดีครับ เรามาพบกับบอนสีนะครับ บอนสีของเราก็จะมีหลากหลายนะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ จะได้ รู้ว่าเราขายอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ได้เป็นหนึ่งเดียวในจักรวาลนะครับ เงยจักรวาลก็จะมีสีสันที่สวยงามนะครับ เปิดไลฟ์ด้วย หนึ่งเดียวในจักรวาลนะครับ ชอบต้นไหนก็ add ไลน์มาคุยได้เลยนะครับ add ไลน์มาคุยได้เลย เพราะว่า ชอบต้นไหนก็ cap แล้วก็เอาส่งมาในที่ไลน์ได้เลยนะครับ เพราะว่าจะได้ เป็นลูกค้ากันนะครับ เนาะส่งไปรษณีย์ EMS นะครับ ส่งไปรษณีย์ EMS ค่าส่ง นะครับ90 บาทนะครับค่าส่ง90 บาทเริ่มต้นที่90 บาทนะครับ นะต้นต่อไป10 บาทนะครับ นะ โอเคนะครับมาเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งเดียวในจักรวาลนะครับไซส์นี้ นะครับแบ่งอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ ต่อมานะครับ เป็น ดารานพรัตน์ นะครับดารานพรัตน์ ออกแผงๆนะครับ ต้นนี้เอาไป50 บาทนะครับ ต้นนี้เอาไป50 บาทนะครับ นะเป็นราคาที่แบ่งปันกันนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นหอคำหลวงนะครับอันนี้เป็นหอคำหลวง หอคำหลวงก็จะอยู่ที่50 บาท นะครับเอา50 บาทเท่ากันนะครับหอคำหลวง ออกไปป้ายด่างๆด้วยนะครับเนี่ย สวยนะครับแต่ละใบโอ้โห สวยสดงดงามนะครับอยู่ในกระถาง4นะครับ แต่เจ้าดารานพรัตน์นี่อยู่ในกระถาง5นะครับ ต้นต่อไปเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น นะครับ นี่จะเป็นอะไรเอ่ย ม้าแก้วนะครับอันนี้ม้าแก้วม้าแก้วเนี่ยเป็นไม้เก่านะครับ สีสันจะสวยงามนะครับม้าแก้วเนี่ยสีสันโอ้โหจะ กระดูกก็จะชัดเจนนะครับก็จะแอบมีป้ายหน่อยๆเหมือนกันนะครับนะ เป็นไม้ทรงสวยงามนะครับ นี่นะครับกระถางนี้เอาไป80 บาทนะครับกระถาง5ตัวนี้ใหญ่หน่อยนะครับ รายการต่อไปเลยนะครับ นี่นะครับ ดารานพรัตน์เช่นกันนะครับอันนี้ก็เอาไป80 บาทนะครับทรงพุ่มกระถาง5นะครับ ทรงพุ่มนะครับ ต่อไปนะครับองค์หญิงทอฝันนะครับ องค์หญิงทอฝันนี่เลยนะครับทอฝันชอบรูปไหนชอบต้นไหนก็แคปมานะครับแคปเอามาดู เอามาส่งให้นะครับจะได้เลือกไว้ให้นะครับ เนาะ มันสีที่สวยครับองค์หญิงทอฝันนะครับตัวนี้เอาไป60 บาทนะครับถูกๆเลย เอาไป60 บาทนะครับ ต้นต่อไปจะเป็น ดารา ไม่ใช่ดาราขอโทษทีครับอันนี้เป็นนพเก้านะครับบอนสีนพเก้านะครับ สีสันก็จะสวยงามแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ต้นนี้เอาไป80 บาท นะครับในกระถาง5นะครับ หลอดใหม่มาแล้วนี่สวยๆเลยนะครับ หลอดใหม่มาสวยๆเลยนะครับ นี่เลย ปลายสวยๆนะครับอันนี้จะเป็นหน้าเทพนะครับมีหลายสีในใบเดียวนะครับ นพเก้า80 บาทครับ ต่อมานะครับ อันนี้อะไรเอ่ยศิลานะครับอันนี้ศิลานะกัดหน้าสีสวยๆเลยนะครับศิลา ศิลา กัดหน้าสวยๆเลยนะครับอันนี้เอาไป90 บาทนะครับเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะ สวยงามนะครับ แล้วก็แลอยู่นะครับไม่แล สีสันก็จะสวยงามนี่คือศิลานะครับ ต้นต่อไปเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ดูป้ายก่อนนะครับมหาบัณฑิต มหาบัณฑิตนี่ใหญ่นะครับใหญ่ ทรงใหญ่ใบค่อนข้างจะสวยงามเป็นรูปหัวใจนะครับ จะมีแอบไปป้ายหน่อยนะครับ แอบไปป้ายหน่อย สวยงามครับมีเม็ดใหญ่เม็ดสีแดงนะครับอันนี้ก็ จะเป็น มหาบัณฑิตนะครับสวยนะครับชื่อก็เป็นมงคลนะครับ เนี่ยปลูกไว้สวยงามนะครับปลูกไว้สวยงามได้สบายๆนะครับต้นนี้เอาไป90 บาทนะครับเอาไป90 บาทต้นใหญ่นะ เทียบกับมือนะครับต้นใหญ่นะครับ โอเค ไปต้นต่อไปก็จะเป็น ขุมทองนะครับกัดหน้าแล้วนี่ขุมทองนะครับเล็กๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ก็จะไล่ฟอร์มมาเห็นไหม ไม้ไล่ฟอร์มมานะครับนี่ ก็จะเป็นใบออกกลมๆ นะครับ มี เม็ดสีแดงอยู่ข้างในแล้วก็มีสีชมพูอยู่ข้างในนะครับเขาชื่อว่าขุมทองนะครับต้นนี้กระดูกสีเขียวสวยงามนะครับเป็นบอนแลสมัย เก่าๆนะครับปี61ปี62 63นะครับ ก็จะเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะมีราคาสูงนะในสมัยนั้นนะครับ ตอนนี้เอาไปก็เอาไป100 บาทนะครับขุมทองนะครับ100 บาทนะไซส์ใหญ่มากเลยนะครับถ้าชอบตัวไหนก็แคปมาได้ แคปหน้าจอมาไว้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็นนางรากสดนะครับอันนี้นางรากสดป้ายสวยๆเลยนะครับ นี่ดูใบใหม่ป้ายสวยมากนะครับใบใหม่นี่ หลายสีเลยนะครับใบใหม่นี่สวยงามนะครับนี่ใบใหม่สวยเลย นะครับเพราะว่า สีสันเขาโอ้โหจี๊ดจ๊าดนะครับนางรากสดจะเป็นพุ่มเป็นกอจะสวยมากเลยนะครับต้นนี้ถ้ารับเอาไป80 บาทนะครับแบ่งๆกันไปเอาไปเลี้ยงนะครับ ชอบตัวไหนก็แคปมานะครับ ตัวนี้นะครับราศีมีนนะครับ ราศีมีนจะมีค่อนข้างสวยมีหลายสีนะครับดูโอ้ เจ้าของก็แอบห่วงนิดนึงนะครับแต่ก็ขายหมดแล้วฮะ ชอบตัวไหนก็แคปนะครับ จะชอบแล้วแคปเลยนะครับ ราศีมีนนี่เอาไป80 บาทนะครับ แร่ๆเลย นะครับ มาต่อกันด้วยน้องชายชนนะครับน้องชายชนเลยนะฮะ มาต่อกันด้วยน้องชายชนเลยนะครับ น้องชายชนนี่ก็จะเป็น บอนสีที่ อมตะนะครับใบใหม่ป้ายสวยมาเลยนะครับป้ายสวยทุกใบแบบนี้นะครับ ชายชนสวยๆแบบนี้เอา60 บาทครับ60 บาท นะครับ ต่อมาครับผมอสงไขยมาแล้วครับ นี่อสงไขยนะครับเป็นบอนสีที่หายาก นะครับบอนสีที่หายากนะครับ นี่เป็นไม้ป้ายนะครับป้ายเขียวป้ายชมพูป้ายขาวเม็ดสีชมพูใหญ่ๆเลย นะครับตัวนี้ใหญ่ๆเลยนะครับใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ขอ99 บาทครับโอ้โหใหญ่ๆอย่างนี้นะเลขสวยเลขมงคลนะครับเป็นไม้มงคลนะ นี่นะครับอสงไขยนะครับ นะอสงไขยนี่เอา99 บาทนะครับโอ้โหเต็มเฟรมเลยเนี่ยนะครับถอยได้ยัง ไม่นานเลยนะฮะเนี่ย นะต้นใหญ่นะครับ ถ้าชอบแล้วแคปเลยครับ อ้าวมาแล้วครับผมต่อไปนะครับจะเป็นมณีรัศมีนะครับ มณีรัศมีนะครับต้นนี้นะครับ มณีรัศมีนะครับ มณีรัศมีนี่ขอ150นะครับเป็นไม้แร่อยู่นะครับไม้แร่แล้วก็สวยงามนะครับพี่ดูดีๆนะ ขอบใบก็จะเป็นสีชมพูแล้วก็จะเป็นด่างแบบ ปลายๆเปอะๆแล้วก็จะมีกระดูกสีแดงนะครับใหญ่มาก็จะสวยนะครับ แล้วจะสวยใบก็จะแข็งนะครับเนี่ยนะ นี่นะครับราศีมีนนะฮะ ไม่ใช่ราศีมีนสิ มณีรัศมีนะครับตัวนี้มณีรัศมีนะ ตัวนี้มณีรัศมีนะครับถ้าชอบแล้วแคปเลยครับมณีรัศมี โอ้ขอบใบแดงสวยนะครับดูนะขอบใบแดงทุกอันเลยนะไปด้วยนะครับ สวยงามเลยครับพี่นะ ถ้าสนใจนะครับแคปเลยครับ พี่ครับต่อไปจะเป็นสัตตมงกตนะครับสัตตมงกตนี้นะครับโอ้โหนี่เลยนะฮะ ก็จะเป็นสัตตมงกต บอนสีสัตตมงกตนั่นเองนะครับถ้าชอบแล้ว แคปหน้าจอได้เลยครับ สัตตมงกตนี่ขอ99 บาทนะครับเลขสวยๆเลขมงคลเลยต้นใหญ่ๆเลยนะครับ สัตตมงกตนะครับ ชื่อดีนะครับไม้สวยไปสวยนะครับไปลึกไปสวยนะครับ ถ้าชอบแล้วแคปเลยครับ ต่อไปนะครับจะเป็น ธาตุบางแก้วนะครับโอ้โหนี่ถ้าใครได้ยิน บอนสี ชื่อนี้นะครับโอ้โหใครๆก็รู้นะครับว่าธาตุบางแก้วเนี่ย ในอดีตเขาแรงนะราคาแรงสวยหาเก็บกันโอ้โหเยอะแยะเลยนะครับว่าหายากเป็นบอนสีที่หายากนะครับ นะตอนนี้ก็ มีไม่มากนะครับมีไม่มากอันนี้ก็จะเป็นธาตุบางแก้วนะครับชื่อดีนะครับ ชื่อดีนะครับอันนี้ถ้าชอบแล้วแคปได้เลยครับธาตุบางแก้วตัวใหญ่ๆแบบนี้เอาไปเลยครับ80 บาทนะครับเอาไปเลยนะครับ80 บาทถ้าเอาหลายต้นลดได้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นณเมืองนนท์นะครับโอ้โห เพจของเรานะครับณเมืองนนท์มาแล้วชมพูแป๊ดมาเลยนะฮะ นี่มันณเมืองนนท์นะครับเป็นบอนป้ายชมพูนะครับนะแล้วก็เป็น ไม้ด่างที่สวยงามนะครับอีกหนึ่งต้นนะครับณเมืองนนท์นี่เอา80 บาทเท่ากันครับผม มาแล้วครับมาแล้วนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นรัศมีเงินนะครับโอ้โหชื่อดีมากเลยครับท่านผู้ชม นะท่านผู้ชมก็จะกัดหน้าชมพูแบบนี้นะครับกัดหน้าชมพูแบบนี้นะครับรัศมีเงินต้นนี้เอาไปเลยครับผม เอา60 บาทนะครับเอา60 บาทนะครับต้นนี้นะ ส่วนต้นนี้นะครับ ต้นนี้นี่รัศมีเงินนะครับ โอ้โหสวยเลยนะรัศมีเงินนี้ต้นนี้ขอครับขอ70 บาทครับ ถ้าต้นนี้ขอ70 บาทนะครับ นั่นจะต้นใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้หน่อยนะครับขอ70 บาทนะครับ ถ้าชอบก็ต่อรองกันได้นะครับแคปหน้าจอแล้วก็ ทักมาเลยครับผมถ้าเอาหลายต้นลดได้เลยครับ
ถุงทองไปยัง
เรามาดูต้นต่อไปเลยครับ มาแล้วครับนี่พรสวงนะครับพรสวงมี2ต้นในกระถางเดียวนะครับ มี2ต้นในกระถางเดียวสวยๆนะครับพรสวงครับพรสวง อันนี้จะเป็นบอนสีคล้ายๆเป็นบอนมีแข้งนะครับ เป็นบอนมีแข้งนะครับเป็นบอน มีแข้งสวยๆเลยนะครับนี่มีแข้ง แข้งก็คือตรงนี้นะ ตรงนี้มีแข้งนะครับบอนสีสวยๆแบบนี้นะครับ รับไปเลยครับ2ต้นเอา99 บาทครับผมโอ้โห ราคาดีมากเลยนะครับลูกค้าราคาดีมากเลยนะครับดีงามพระราม8แล้วใบกลมเลยครับแล้วมีแข้งเลยโอ้โหสวยนะครับเอาไปตั้งวางเด่นๆเลยครับเนี่ยน้ำรองก้นกระถางไว้นะครับโอ้โหสวยงามมากเลยครับอันนี้ก็ถ้าชอบนะครับ99 บาท ถ้าชอบรักแคปเลยครับ มาอีกหนึ่งต้นนะครับนี่มาแล้วครับพรนะครับ น้องพรจ้าพร คืนนี้ขอนอนบ้านพรได้ไหมนะครับอันนี้ก็ได้เป็นไม้ป้ายนะครับไม้ป้ายไม้โบราณนะครับ เป็นพระ อิสลานะครับแล้วก็ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ปราบจักรนะครับ ปราบจักรนะ ปราบจักรนี่ก็เป็นอีกชื่อหนึ่งที่ เขาเรียกว่าสวยงามเป็นบอนเก่านะครับ พระอีสานะครับ ในเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพระอีสานะครับท่านมีสองชื่อใน ต้นเดียวนะครับนี่จะเป็นบอนป้ายแบบ ลึกไปลึก ป้ายตั้งแต่สะดือมาเลยครับนี่ป้ายตั้งแต่สะดือมันเลยนะครับชัดเจนเลย นะครับ ถ้าชอบแล้วแคปเลยครับต้นนี้ขอ 80 บาทครับ ขอ 80 บาทนะครับต้นนี้ขอ 80 บาท ชอบแล้วแคปเลยครับต้นใหญ่ๆเลย มานะครับ อีกหนึ่งต้นนะครับ พระเอกของเรานะครับนี่พระเอกของเราก็จะเป็น มณีล้อมเพชรนั่นเองครับผมโอ้โหสีสันเป็นไงครับ ดูลายเส้นสีสันนะครับ สวยงาม นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ดูใบใหม่โอ้โห เจ๊เด้นะครับ ใบใหม่สวยงามมากเลยครับมณีล้อมเพชรต้นนี้นะครับ ขอ 199 บาทนะครับ เป็นไม้แลอยู่นะครับ เป็นไม้แลที่เขากำลัง เล่นกันอยู่นะครับ แล้วก็กำลังหากันอยู่นะครับ เป็นมณีล้อมเพชรครับผม ป้ายชมพูสวยๆ ใบเด้งๆเลยครับเด้งๆเลย เด้งๆเลยนะครับนะ แคปเลยครับถ้าชอบนะครับ199 บาทครับมณีล้อมเพชรครับผม มาแล้วครับอีกหนึ่งต้นนะครับ ปิดท้ายคลิปนะครับ ปิดท้ายคลิปนี่คือ Sunset Sky นะครับโอ้โหตัวนี้หน้าส้มแบบโอ้โห ส้มๆเลย สามสีเลยครับ สามสีเลยสวยๆครับผม นี่สามสีออกหลอดใหม่มาแล้วนะครับ Sunset นะฮะ Sunset Sky นะฮะโอ้โหสวยงามนะครับ ไซส์นี้ขอ 2,500 ครับผม ถ้าสนใจนะครับ 2,500 นะครับ นะ 2,500 นะครับ ถ้าสนใจนะครับแคปเลยครับถ้ารับแคปเลยครับ 2,500 บาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ นะฮะขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ชื่นชอบนะครับ กดไลค์ นะครับ อยากได้กดติดตามนะครับ แบ่งปันกันนะครับ ไม้ด่าง นะครับ ไม้ด่างเนี่ยสวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นกี่ชนิดก็ช่างนะครับ ยิ่งบอนสีเนี่ยมีเสน่ห์นะมีเสน่ห์มากๆเลยนะครับ ดูสิครับว่าการด่างของเขานะครับ แตกต่างกันไปนะครับ แตกต่างกันไปนะครับ ต้นนี้เป็นบอนสีที่กำลังฮิตอยู่นะครับ ถ้ารับ แคปเลยครับ 2,500 บาทครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย